แซมเปิดภาพคุณพ่อที่ต้องบอกเลยนะคะว่าหล่อระดับพระเอกค่ะ ก่อนหน้านี้พระเอกดังอย่างแซมยุรนันท์ออกมาเปิดเผยเป็นภาพคุณย่าอายุราวหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่สวยแบบเครื่องหน้าสดเป๊ะมากค่ะพร้อมกับเล่าที่ไปที่มาประวัติของท่าน ล่าสุดแซมเองเปิดภาพคุณพ่อที่หล่อนี่ถอดแบบคุณย่ามาเป๊ะมาก ท่านเป็นหนุ่มลูกครึ่งที่เกิดเมืองนอกค่ะ แถมยังมีพี่ชายฝาแฝดอีกด้วย โดยแซมเขียนเล่าเรื่องราวที่เป็นประวัติของคุณพ่อเอาไว้ว่าไม่ใช่พระเอกหนังฝรั่งที่ไหนนะครับ พ่อผมเองแต่ก็โพสท่าไม่ง้อพระเอกเลยนะ คุณพ่อเกิดที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันครับ ขณะที่คุณปู่เห็นทูตทหารประจำกรุงเบอร์ลินมีพี่ชายฝาแฝดอีกหนึ่งคน อายุห่างกันสามนาทีครับ คุณพ่อเรียกตัวเองว่าแฝดเดนตาย เพราะว่าตอนที่คุณย่ายังไม่ครบกำหนดคลอด ท่านมีอาการโลหิตเป็นพิษ คุณหมอก็ต้องให้ผ่าตัดด่วน และถามคุณปู่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องเลือกระหว่างแม่กับลูกจะเลือกใคร คุณปู่ตอบว่าเลือกยากครับ แต่โชคดีการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดี เพราะเทคโนโลยีมีการแพทย์ที่ดีเยี่ยม ในประเทศเยอรมันคือจัดได้ว่าดีที่สุดเลย คุณย่าปลอดภัยดี ส่วนลูกแฝดไม่ค่อยแข็งแรงนัก จำเป็นจะต้องอยู่ในตู้กระจกเป็นเวลาหลายเดือนเลยครับ ต่อมาสมเด็จเจ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิจ พระโอรสในรัชกาลที่ห้า ซึ่งขณะนั้นทรงเป็นนักเรียนทหารอยู่ที่ประเทศเยอรมัน เสด็จมารับขวัญและประทานชื่อ โดยให้ชื่อว่าประยงและประยูน รูปที่ทั้งสองถ่ายที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ขณะที่คุณปู่ย้ายไปประจำที่นั่น ก่อนที่จะพาครอบครัวกลับมายังประเทศไทยอันเป็นที่รัก แต่ด้วยความที่คุณย่าเป็นสตรีชาวยุโรปคนแรกที่แต่งงานกับคนไทย ลองนึกภาพดูนะครับว่าหนึ่งร้อยกว่าปีที่ผ่านมาในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ห้า มีเด็กฝาแฝดหน้าตาดีเหมือนกันเลย ฝรั่งก็ไม่ใช่ ไทยก็ไม่เชิง ตัวขาวจั๊วมาอยู่ในดินแดนสยาม คุณพ่อเล่าว่าไปที่ไหนก็มีแต่คนวิ่งออกมาดู แต่ก็พูดไทยได้คล่อง เพราะว่าคุณปู่คุณย่าเนี่ยสอนให้พูดไทยตั้งแต่อยู่ต่างประเทศครับ พอแปดขวบ คุณปู่คุณย่าก็พาเข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่หก ซึ่งขณะนั้นยังทรงดำรงตำแหน่งเป็นมงกุฎราชกุมาร เพื่อถวายตัวรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ทรงเมตตารับไว้เป็นมหาดเล็กตัวน้อย ในช่วงแรกๆถวายงานนวด งานโบก งานพัดไล่ยุงอยู่ใต้โต๊ะตอนเสวย ทานเอ็นดูก็ส่งไอศกรีมมาให้ทานได้บ้าง ไส้กรอกบ้าง แต่ถ้าเป็นขาไก่ก็จะต้องมีการแย่งชิงกับเจ้าย่าเหล่หรือว่าสุนัขทรงเลี้ยงกันสักหน่อยแหละ เป็นที่สนุกสนานเลยครับ การเติบโตขึ้นมาอีกนิดนึงคุณย่าก็กราบทูลว่าขออยากให้ลูกเป็นทหาร ท่านรับสั่งถามหมอแหม่มว่าเป็นมหาดเล็กดูแลรับใช้ใกล้ชิดแบบนี้ก็ดีแล้ว จะต้องไปเป็นทหารทำไม คุณย่าทูลตอบว่าเห็นฝรั่งหลายประเทศรุกรานเอาเปรียบดินแดนไทย คุณปู่เองก็ได้รับมอบหมายให้ไปเป็นผู้บังคับบัญชาการในการรบอยู่ชายแดนหลายครั้ง ไม่อาจต้านทานได้ต้องเสียดินแดนไปหลายครั้ง คุณย่ารู้สึกช้ำใจแทนคนไทย จึงอยากจะให้ลูกไปเป็นทหารรับใช้ประเทศชาติ เพื่อหาโอกาสทวงแผ่นดินคืนมา ท่านทรงพอพระทัยและทรงเมตตาเสด็จมา เพื่อพาไปสมัครเรียนในโรงเรียนทหารด้วยตัวพระองค์เอง อีกทั้งยังทรงลงพระปรมาภิไธยในสมุดพกในทุกสัปดาห์ด้วยนะ คุณพ่อบอกว่าช่วงอยู่โรงเรียนทหารเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข ถึงแม้จะโหดอยู่บ้างในความมีระเบียบวินัย แต่คุณพ่อก็ตั้งใจเรียนมากๆครับ สอบได้ที่หนึ่งที่สองตลอด อีกทั้งยังได้เป็นหัวหน้าหมวด หัวหน้าชั้น พ่อบอกว่าต้องตั้งใจทำทุกอย่างให้ดีที่สุดให้สมกับที่ในหลวงท่านทรงเมตตา พ่อมีเพื่อนร่วมรุ่นที่สนิทกันมากก็คือจอมปอพิบูลสงครามเมื่อจบการศึกษาก็ได้เข้ารับพระราชทานกระบี่จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก อีกทั้งยังทรงพระราชทานนาฬิกาพกทองคำให้เป็นรางวัลพิเศษ ที่เรียกว่าเป็นมงคลที่สุดในการเริ่มต้นชีวิตความเป็นทหารเลยครับรูปสุดท้ายของคุณพ่อได้รับเชิญในฐานะตัวแทนประเทศไทย เข้าพบกับผู้นำประเทศยุโรปหลายประเทศ ทั้งอังกฤษ เยอรมัน อิตาลี รัสเซีย และญี่ปุ่น เพื่อเป็นการแสดงจุดยืนว่าประเทศไทยจะเป็นกลางในสงครามโลกครั้งที่สอง ที่มีแนวโน้มอย่างมากที่จะเกิดขึ้นในขณะนั้นนะครับ ภาพนี้คือคุณพ่อมาทำพิธีวางพวงมาลา อนุสาวรีย์วีรชนในกรุงโรม หลังจากที่ได้พบกับมุสโสลินี ผู้นำของอิตาลีครับ แหมเรียกได้ว่าเป็นความประทับใจที่หนุ่มแซมได้เห็นจากคุณพ่อ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีมากๆเลยละค่ะ จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ